สวัสดีครับผม วันนี้เราพามาทำเครื่องแกงป่าครับผม พริกแห้ง พริกแห้งครับ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆครับผม ถ้าไม่ชอบก็ใส่น้อยๆต่อไปก็เป็นผิวมะกรูดครับผม มะกรูดนี่ไม่ต้องออกแก่จัดนะครับผม ไม่อ่อนไม่แก่เกินไป พอดีพอดีครับผม อันนี้คือ หัวข่าครับผม ส่วนหลังบ้านเขามีกับทุกคนแหละครับ กระชาย นี่มีกระชายเนาะ แล้วก็มีกระเทียมครับผม มีกระชายมีกระเทียมนะสี่อย่างครับผม โขลกรวมกัน แล้วก็จะโขลกรวมกันครับ ใช้เวลาหน่อยนะ โขลกต้องโขลกใหญ่นะครับ นี่ครับผม โขลกให้ได้ที่ครับผมโขลกให้ได้ที่ครับผม หลังจากที่ละเอียดแล้วครับผม จะใส่กะปิไปหน่อยนึงครับผม ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ช้อนแกงบ้านเฮาเนาะกะปิ ใส่แล้วก็โขลกรวมอีกทีนึงครับผม เอาจนละเอียดแล้วครับผม ต้องดูให้ดีนะว่าผิวมะกรูดเราละเอียด ได้ที่แล้วครับผม หลังจากที่เราใส่กะปิเข้าไป อันนี้เรายังไม่ได้ทำเอาไปแกงนะครับผม เราเก็บไว้ใส่กระปุกแช่ตู้เย็นครับผม เก็บใส่กระปุกแช่ตู้เย็นไว้ อยากผัดอยากแกงผัดเผ็ดได้หมดครับผม ขอบคุณครับที่รับชมคลิปให้ สวัสดี